สวัสดีครับวันนี้ ได้มาขึ้นลอยครับ รู้ว่ามันจะสูงขนาดไหน ได้มาออกกำลังกายครับขึ้นลอย ดูครับ มี คนมาเยอะแยะครับ ตอนนี้ ขึ้นมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ นี่ครับ นี่ดูคนขึ้นมาเยอะแยะครับ ดู ว่าจะสูงขนาดไหน ดูครับ ทางขึ้นมัน รู้ว่า จะเหนื่อยขนาดไหน ตอนที่จะไปถึงกันด้านบนนะครับ ติดตามชมเลยนะครับ นี่ครับกำลังครึ่งทางครับตอนนี้ กำลังครึ่งทางเอง ยังอีกครึ่งอยู่ครับ ดูสภาพผมตอนนี้ ขึ้นมาถึงตรงนี้คนกำลังครึ่งก็มีกำลังลงก็มีครับ เนี่ยนี่ครึ่งทางครับ จุดตรงนี้เป็นครึ่งทางนะครับ นี่ครับคนกำลังลงมาก็มีครับ ดู อันนี้อีกครึ่งทางหนึ่งครับ คนเยอะมากครับ กำลังขึ้นมาก็มี ไอ้ที่ลงมาก็มี รอดูตอนมัน
ခုန ရေဘူးပြုတ်ကြဒီကငါလဲကြတော့အာ
รอดูไอ้ตอนชมวิวนะครับ จะสวยขนาดไหน ลองไปดูกันครับ ดูดูคนดูคน เยอะแยะ ว่าจะสูงขนาดไหน ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ กว่าจะถึงก็ เหนื่อย เพื่อ เอฟ ซี นะครับเนี่ย ทำเพื่อ เอฟ ซี พี่น้ำเชียงตุงนะครับ ถึงแล้วครับ นี่กว่าจะถึง เดี๋ยวลองไป ลองไปดูบรรยากาศครับ ตอนนี้ ผมขอพักเหนื่อยแป๊บนึงครับ โอเค เนี่ยก็ได้มาถึงด้านบน พระธาตุเป็นที่เรียบร้อยครับ ถ่ายทำเพื่อ เอฟ ซี พี่หนานเชียงตุงได้ดูกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ นี่ครับ คนเยอะแยะครับเนาะ กว่าจะถึงก็ เกือบตายครับ <laughs> นี่ครับ พระธาตุอยู่ด้านบนครับเดี๋ยวเราต้องไปกราบไหว้ พระธาตุกันนะครับ นี่ครับก็ ขึ้นมาด้านบนเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราจะกราบ ไหว้พระองค์พระธาตุกันนะครับ เอาบุญพร้อมกันนะ เอฟ ซี พี่หนานเชียงตุงครับ นี่ครับพระธาตุ นี่ บรรยากาศด้านบนจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่คนมาเยอะแยะครับ คนเยอะมาก วิวสวยงาม บรรยากาศ ลมหนาว ดูบรรยากาศครับผม เนี่ยคนเยอะแยะครับ แล้วก็วิวมันสวยมาก ดูมองไปจากด้านล่าง นี่ครับ นี่ครับ องค์พระธาตุ นี่ครับ ไม่มีบุญมาไม่ถึงนะครับ ท่านใดที่อยากมาเที่ยว อยากมาชมอยากมากราบไหว้สาองค์พระธาตุ องค์นี้ก็ ติดตามชม เอฟ ซี พี่หนานเชียงตุง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ นี่ครับคน ไอ้ที่กำลังขึ้นมาก็ยังมีนะครับ นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอฟ ซี พี่หนานเชียงตุงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำงานต่อไปครับ ดูบรรยากาศสวยงามมากครับ
กูมาတက်လာ ဖို့တိုင်းမှာတရား စောင့်နေဒီမှာ
ท่านผู้ชม คนมาเที่ยวกันเยอะแยะครับ
တယောက်တည်း တို့ဒီတယောက်တည်းလာတာတို့ဒီမှာလာတွေ့ကြတာဒီမှာ
ดูครับ
အောက်မှာတားပြီ เอางี้เหรอ တကယ်ပြောတော့
มองวิว
တားလာ
บนบ้านล่าง เออกูก็บอกแล้วล่ะ
นี่ครับวิว ชมวิวครับ โอเคครับ กดไลค์กดติดตามชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไล่ขึ้นมาถึงเรียบร้อย ตอนนี้ กำลังจะลงไปครับ นี่ครับ ไอ้ลงก็ลง ขึ้นก็ขึ้น คนที่จะกลับก็มี ไล่ลงมาถึงที่ข้างล่างเป็นเรียบร้อยครับตอนนี้ โอ้โห ถือว่าได้บุญไล่ทั้งกำลังกาย แล้วก็ลงมาด้านล่าง ลงมาด้านล่างจะมี ขายผัก ใครที่ว่ามาเดินเที่ยวเดินอะไรก็มาแวะซื้อได้ครับ นี่ครับมีผักขาย นี่ครับคนที่ว่าขึ้นไปลงมาก็มาพักผ่อนตรงนี้ครับ มีร้านค้า นี่ครับ ที่ว่าขึ้นลอยมาแล้วก็ลงมา